สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษ ร้านพีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มารีวิว 40 แรงครับผม มื้อนี้อาจจะมาค่ำแน่ครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2565 ครับผม คันนี้ 4018 DT ครับ จดทะเบียนปี 62 ครับผม คันนี้สภาพพร้อมใช้งาน โตรถสีสันเดิมๆครับ เครื่องเกียร์ดี เครื่องเดิมๆครับผม โตรถ ฝากระโปรง คอนโซล บังโคลน สีสันเดิมครับ รถเครื่องเดิมครับ ยางหน้าประมาณ 50% ครับผม ยางหลังประมาณ 60-70% ได้ครับ อุปกรณ์ก็มีดันหน้าครับผม แล้วก็ผานหลัง ผานหลังเป็นผานห้าครับผม ตาช้างคือกันครับผม ดันหน้าก็เป็นตาช้างครับ ใบงามสู่ใบครับผม คันนี้มีหน้ากากมาให้นำครับ คันนี้จดทะเบียนปี 62 ครับผม สภาพพร้อมใช้ครับผม เครื่องเกียร์ดีครับ เครื่องเดิมๆ บ่เคกบ่ไอครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่หาอยู่ที่สนใจก็แวะมาชมได้เด้อครับผม ร้านอยู่อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม อยู่บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ เบอร์โทร 0816004753 0816004753 ครับผม มาบ่ฮอดมาบ่ถึงโทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆ รวยๆ ตลอดปีตลอดไป บ่เจ็บบ่จนครับผม จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ